วิธีการ Import หรือว่านำภาพเข้าไปใช้งานใน iPhoto เนี่ยนะครับเราทำได้หลากหลายวิธีนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับง่ายๆ ก็คือเปิด iPhoto ขึ้นมา จากนั้นนะครับนำการ์ดที่ถ่ายจากกล้องนะครับเสียบเข้าไปที่ card reader ตัว iPhoto นะครับก็จะเรียกหน้าต่าง Import ขึ้นมาให้เราจัดการนำรูปภาพเข้าไปไว้ใน iPhoto ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ card reader เราสามารถที่จะเสียบสาย USB เข้ากับกล้องของเราโดยตรงได้เหมือนกันนะครับก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้ iPhoto เนี่ยเป็นโปรแกรม default หมายถึงว่าเราเสียบการ์ดเข้าไปเสียบกล้องเข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วให้ iPhoto เนี่ยเปิดหน้าต่าง Import ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เราจะต้อง set up ค่าบางค่าก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่ iPhoto แล้วก็เลือก Preference นะครับ ในแท็บ General นะครับ ให้เลือก Connecting Camera Open นะครับ ให้เลือกเป็น iPhoto ทีนี้นะครับ เวลาที่เราเสียบการ์ดเข้าไปทุกครั้งนะครับ iPhoto จะเปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดหน้าต่าง Import ให้กับเราโดยอัตโนมัติ และถ้าเราเปิด iPhoto ทำงานอยู่แล้วนะครับ แล้วเราต้องการที่จะ Import ไฟล์เข้ามานะครับ เราสามารถเลือกไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เลือก Import to Library นะครับ iPhoto เนี่ยก็จะเปิดหน้าต่างให้เราเข้าไปเลือกโฟลเดอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ใน hard disk ใน external hard disk อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็สั่ง Import ตรงนี้ ภาพก็จะเข้าไปอยู่ใน iPhoto เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ขอ cancel ไปก่อน ทีนี้เรามาลอง Import จากการ์ดดูนะครับ พอเราเสียบการ์ดเข้าไปบนตัวเครื่องเนี่ยนะครับ พอหน้าต่างขึ้นมาละตอนนี้เราจะเริ่ม Import แล้วครับ แต่เราต้องมาดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างบนหน้าต่าง Import เริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าที่มาก็คือ EOS Digital เป็นการ์ดนะครับ จากนั้นนะครับก็จะดูว่าในการ์ดเนี่ยมีรูปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแสดงให้เราดู ถ้าเราจะต้องการตั้ง Event Name ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่า Import เสร็จไปแล้วไปแก้ไขทีหลังก็ได้ อันนี้เราลองตั้งไปก่อนเลยนะครับ Sample Import นะครับ จากนั้นนะครับอย่างที่บอกก็คือว่ารูปที่อยู่ในกล้องของเราเนี่ยมันมีตั้งแต่วันที่นี้ถึงนี้นะครับ เราสามารถที่จะให้มัน split event หมายความว่าพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยให้มันแยก event ตามวันได้ หรือเป็นตามสัปดาห์ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำวิธีอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะ set up ตรงนี้ยังไง อันนี้เราไม่ต้องให้มัน split นะครับ ตั้งแบบให้มันรวมเข้าไปที่เดียวก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะ มันจะแบ่งรูปของเราเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือรูปที่ import ไปแล้วเห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า already import เนี่ยมี 4 รูปนี้ถูก import เข้าไปแล้วนะ มันจะแยกออกมา มันจะไม่ import เข้าไปซ้ำนะครับ ส่วนอันนี้คือ new photo ถ้าเราต้องการที่จะ import new photo ทั้งหมดตรงนี้ เรากดตรงนี้ได้เลยทันที import 43 photo แต่ถ้าเราต้องการ import เพียงบางรูปนะครับ เราก็สามารถ select ได้ อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปุ่ม Import Select Activate ขึ้นมา เราก็สามารถกดตรงนี้ รูปที่เราเลือกก็จะเป็นรูปที่เรา select เท่านั้นถึงจะ Import เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ การ select ภาพแบบนี้เนี่ยก็มีทริคนิดหน่อยนะครับ ถ้าต้องการเลือกรูปนี้จนถึงรูปนี้ต่อเนื่องไปนะครับ ให้กด Shift ค้างแล้วมาคลิก แต่ถ้าต้องการแบบข้ามๆนะครับ ให้กดปุ่ม Command แล้วคลิก มันจะสามารถข้ามได้ นะครับ ก็อย่างเงี้ยไม่ยากนะครับ เหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปอ่ะทีนี้เรา Import ทั้งหมดนี้แหละนะครับ เข้าไปที่ Library ของ iPhoto เรานะครับ เรากด Import 43 รูปนี้เข้าไปนะครับปึ๊บ ตัว iPhoto ก็จะเริ่มทำงาน ถ้าเราต้องการหยุดให้เรากด stop import ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการหยุดมันก็จะแสดงสถานะอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆเข้าไปแล้วนะ กี่รูป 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 ก็ไล่ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ iPhoto นะครับ import 43 รูปของเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมี dialog ขึ้นมานะครับ ถามว่ามี 43 photo เนี่ยนะครับที่เรา import เข้าไปแล้ว เราจะทำยังไงกับรูปที่อยู่บนการ์ดนะครับ ถ้าเราต้องการ delete photo iPhoto ก็จะ delete รูปที่อยู่บนการ์ดให้หมดนะครับ แต่อันนี้เรา keep photo ไว้ดีกว่านะครับ เอาไว้บนการ์ดด้วย เอาไว้ใน iPhoto ด้วย keep ไว้ก่อนนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้รูปที่ import เข้ามาอยู่ในนี้นะซึ่งตรงด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูตรง sidebar ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมี list ที่เขียนว่า last import อยู่นะครับ ตรงนี้อำนวยความสะดวกเราได้มากนะครับ เพราะเราสามารถคลิกดูว่ารูปชุดสุดท้ายที่เรา import เข้าไปเนี่ยมีกี่รูปแล้วก็เป็นรูปอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกที่ event อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นปึ๊บ แล้วเราอยากจะดูว่า last import คืออะไรให้กดตรงนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายที่เรา import รูปทั้งหมดก็จะแสดงในนี้นะครับ ก็ง่ายดีนะครับ ทีนี้เราลองกลับไปดูที่ event ของเรานะครับ เราจะมี event เพิ่มเข้ามา 1 อันนะครับ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้บอกให้มัน split นะครับ คือให้ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเป็น 1 event ก็คือตัว sample import นะครับ ก็จะบอกว่าในนี้มี 43 รูปนะ แล้วรูปข้างในเนี่ยเราสามารถใช้เมาส์เนี่ยลากดูได้นะครับ พอเราต้องการที่จะเลือกรูปไหนเป็น cover อย่างนี้นะครับ เลือกรูปไหนเป็น cover อย่างเช่นอยากได้รูปนี้เป็น cover ให้เรากด space bar นะครับ ปุ๊บ รูปนี้จะกลายเป็น cover นะ วิธีการแบบนี้เรียกว่าวิธีการ skim นะครับ skim เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้รูปไหนเป็น cover เอารูปนี้ก็ได้นะครับ กด space bar ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็น cover วิธีการ import นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ลองทบทวนดูแล้วก็ลอง import รูปเข้ามา เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับ iPhoto ให้ลึกซึ้งขึ้น